สวัสดีครับผู้ชมครับอ่ะแน่นอนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ GongGang Production นะ <laughs> แก๊งแก๊ง
กองแก๊งโปรดักชั่น
GongGang Production ของเรานะครับ และผมนิวนิวสกิคุงครับ
ผมไบค์คุงบีเคครับ
ผมบอสชนภาครับ
ครับอย่าลืมนะครับ ติดตามช่องของสองคนนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนผมยังไม่มีอีกเช่นเคย
ใช่
อ่ะทีนี้นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปกันไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาหาช่องทางความรวยเฮ้ย
รีวิว
รวยทางไหน
ผมนี่ไปดูคลิปมาช่วงนี้ช่วงนี้คนไทยเนี่ยหาการ์ดโปเกมอนโปเกมอนกันแล้วแบบเฮ้ยบางใบเป็นพันเนี่ย
unbox โปเกมอน เป็นล้าน
เป็นหมื่นเป็นล้าน
บางใบเป็นหมื่นบางใบเป็นแสน บางใบเป็นล้าน
ใช่
แล้วก็เราก็จำได้ว่าเด็กๆเลยเราเคยซื้อเหมือนกันนะ แต่แบบเฮ้ยของเรามันของปลอมเมื่อก็ไม่รู้
ต้องต้องเช็คอ่ะเราดูเป็นหรือเปล่า
แต่เราดูดูไม่เป็นนะ แต่เราจะมาคัดไว้ก่อนแล้วกันว่าเรามีอะไรกันบ้าง อ่ะแล้วก็นี่ครับ ผมก็ไปขุดคุยสมบัติของผมมานะ จนเจอกับกล่อง
กล่อง
กล่องการ์ดนี่ฮะ นี่เลย นี่เลยทั้งหมดนี่เลยนะฮะ อืม
เป็นร้อย
เดี๋ยวเรามาดูกัน
คือเราจะรู้ได้ไงว่าไหนมันแพงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการคัดการ์ดก่อนนะครับ ว่าการ์ดพวกนี้ใบไหนเป็นการ์ดโปเกมอนบ้างแล้วก็เพราะมันมีหลายบะมันมีการ์ดมันมีหลายการ์ดมากเลยครับที่อยู่ในนี้ปนเป็นมั่วหมดเลย
ยูกิ
เดี๋ยวเรามาคัดกันก่อนนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีการ์ดโปเกมอนกี่ใบแล้วการ์ดโปเกมอนที่เรามีนั้นเป็นของแท้หรือของปลอม
ของแท้
และถ้าเป็นของแท้มีมูลค่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่กัน เราไปดูกันเลย อ่ะคุณผู้ชมครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมให้น้องๆจัดพื้นที่กันไปก่อน ผมจะมาแยกให้ดูก่อนว่า เราจะหาการ์ดแบบไหนกันอ่านี่ นี่คือการ์ดโปเกมอนที่เราต้องหากันนะครับ เราจะดูข้างหลังแบบนี้
ข้างหลังให้มันเป็นวาวๆใช่ไหม
ให้ให้เป็นแบบนี้ครับ ไม่ไม่เราหาแบบนี้ทั้งหมดก่อน เพราะว่าตอนนี้คือมันมี summoner <laughs> แล้วก็มี
ยูกิหรือเปล่า
ยูกิมีทุกอย่างอ่ะ ที่มันแบบเนี้ยคือแบบเรามีทุกอย่างรวมกันไปหมดเลยใช่
ยูกิอะไรการ์ดอะไรเต็มไปหมดเลย
อะไรนั่น summoner เหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อ๋อ
ไม่รู้
เด็กมังกรตระกูลเลือด
ไม่รู้เออ
อ๋อ
เออฮะ เด็กมังกรตระกูลเดือด
อันนี้ครับ คือมันมีมันมีมั่วไปหมดเลยแต่ว่าเราจะคัดการ์ดที่เป็นข้างหลังแบบนี้ก่อน
เราต้องการการ์ดโปเกมอน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยการ์ดแบบนี้เรามาหาการ์ดข้างหลังแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคัดออกมาดูกันก่อนว่าสุดท้ายแล้วมันมีอยู่กี่ใบกัน โอเค มาแล้วครับ ทีนี้เราก็รวบรวมโปเกมอนทั้งหมดไปอยู่ในนี้
ตอนแรกคิดว่ามีเยอะนะ
ตอนแรกคิดว่ามีเยอะนะครับ พอรวมมาแม่งมีเท่านี้เอง
มีอยู่นิดเดียว ดูดูในนี้
เหลืออีกเต็มเลยอ่ะทีนี้
มีแต่การ์ดคนอื่น
เราจะมาดูกันว่าเรามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ก็คือ เราจะหยิบมาทีละใบแล้วก็มาเปิดดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูด้วยว่าการเล่นที่เขาเล่นกันจริง ๆ ส่วนใหญ่
ที่เมื่อก่อน
ที่เมื่อก่อนเขาเล่นกันนะเขาไม่มาเอาการ์ดมาโจมตีไม่มีไม่รู้เรา
ไม่รู้กฎกติกา เล่นแบบ
เราอย่างเดียวเลย
บ้านๆเลย เครื่องบินก็บินมาตลอด
นี่ครับ
เออพี่นิว อะไร มาอีกแล้ววันนี้กี่ลำแล้วห้าลำได้ไหม
อ่าอะไรต่อ
ว่าแต่เราจะรู้ได้ไงว่า อันเนี้ยอันไหนเป็นการ์ดแท้ไหนเป็นการ์ดปลอม
ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของเราไม่มีการ์ดแท้แน่นอน เราจะได้ไม่ต้องคาดหวัง
ใช่
อ่ะ เปิดมาใบแรกนะครับ อ่า แน่นอนไม่มีอะไรเลยครับ เป็น Energy นะ ตัวนี้ อ้าว แรคอย
ปึ๊บ
แล้วก็เปิดให้กล้องดูครับ เผื่อแบบใครรู้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ฮันเดอร์
นี่นี่นี่ edition หนึ่งด้วย นี่ครับ นกเทพสายฟ้านะครับ
นี่ก็ edition หนึ่ง
edition หนึ่ง
อันนี้โอเมล่า
อันนี้คืออะไร
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เดโรบงอะไหนไหนตัวนี้ออมสตาร์เนี่ยเขียนอยู่ตะโลพ็อปเนี่ยยาดองยาดองยาดองเกชี่อับรากริมเมอร์
มา มากันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ของหมาไฟอะไรยูราชิ ยาเอบูอาบอก
เอ็มดู
นะครับอะไรไม่รู้
มาฟันมาฟัน
ลูเกียเฮ้ยลูเกียลูเกียการตอนยุยด้วย
อันนี้อ่าไอตัวตายอะไรอ่ะ
คอย ลาพาส
ผมก็ไม่รู้มีการปลอมมีการปลอมแน่นอน
ไหน คาบูท็อปเดนริวเดนริวเดนริว
มีการปลอม ปิกาจู อีซานอน
เอบิวาร่าครับ
อีซานอน
กีชูนี่กีชูเดี๋ยวตอนอะไรมันไคริวอีชั้นหนึ่งไคริวไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้
โกดัก โกดัก
โอ้โหหมาไม่รู้
นี่ตัวอะไรอ่ะ
แซนแมนครับ
แซนแมน
ดิก้า
อันนี้
ปาติเต้ดาซานุสะอันนี้โกโรเนีย
อันนี้
อ่าอันนี้พาเชล
อันนี้
พาเซลพาเชลอันนี้ฟูรินอันนี้เบโตเบโตเบโตเบเตอร์นี่
ครับโลโล
คาบูท็อปตะโลอันนี้ยาโดรัน
อันนี้ตัวพี่ดาวเนี่ยมันคืออะไร
เบโตเบเตอร์
ไอตัวเตอร์ อันนี้ไม่ใช่
การติดมือไม่อะไรเลยอันนี้การตีครับอันนี้คอฟฟิ่งมันเรียกว่าอะไรนะอาโบกับมาตาโดกา
อันนี้เป็ดมันเป็ดอะไร
นี่หูฟอยด้วย
พี่แต่นี่มันใส่นี่มันใส่เฮ้ย
ไอเอ็มสตาร์มี่นะ อันนี้ ฟูชินิดาเน่โกดักใช่พิมพ์เอียงด้วยมิวมิวครับมิว
เดี๋ยวนะมีเป็นฟอยล์ด้วย ไม่รู้ มันจะตกสอบที่ตรงนี้ของปลอม
ไม่แน่อาจจะเป็นของจริงแต่พิมพ์ผิดที่แพงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นของของแท้
เก็บไปก่อนแบบเยอะเยอะเยอะ
ของแท้แต่ว่ามีโดรัน
เนอร์ นี่ภาษาภาษาจีนอันนี้ภาษาจีนไม่ใช่ญี่ปุ่นอันนี้จีนใช่ไหม
เทนเนอร์ นี่ตัวมัน อันนี้อ๋อบาคุฟุนอันนี้คอยคอยคิงบีเดิล
อันนี้ซูแบท
แล้วก็ไหนนี่ไคริวมีใครเจอเทพไหมผมเจอทันเดอร์ฟรีเซอร์อาติคุโนะครับดีใช้อีชั่นหนึ่งด้วยคาเชล
นี่ตา อันนี้มาน้ำภาษี
อันนี้อาทูโบโรเนียผมรู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเยอะชอบมากเลยมือมาโอราต้าอิมารีอิมันชานอ๋อนี่มันซอมระ
อันนี้อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้ผมเจอการ์ดเป็นยังไง
เฮ้ยฟอยเยอะเหรอ
อันเดอร์อันเดอร์ แต่สีไม่เหมือนกัน
เดี๋ยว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 มาสั่งเฮ้ยทันเดอร์อีกแล้วเฮ้ยของตัวป่ะเทพออมไนท์
อันเดอร์อันเดอร์ อันเดอร์สองตัวนะ อันนี้ฟาฟี่
อีชั่นหนึ่งนะครับไอตัวนี้โลคอนโลคอน
อันนี้เอเนอร์มีสองตัวแล้ว
อืมอีวัต
อันนี้มาไทย
แซนแมน
เห็นไหม ซูแบทอันนี้อันนี้ข้างคาวอันนี้
นี่บอกว่าของแท้เป็นอย่างนี้นะนี่จะมีข้างในเนี่ยใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ของแท้ป่ะผมไม่รู้เลยก็ไม่แต่มันดูดูมันดูคือแล้วเป็นกระดาษที่มันก็ดูแบบของแท้ไหม
อันนี้มันเก่าเหรอ
เกงก้าครับอีชั่นหนึ่งด้วยครับเกงก้า
เฮ้ยเอาเดี๋ยวอันเดอร์สามตัว
นี่มันแล้วเนี่ย
เออผมว่าน่าจะเป็น หอมหอม
อ่าเรียบร้อยครับหันมองกล้องก่อน แต่ทีนี้ครับตอนนี้นะครับกติกาที่เราจะเล่นกันนะครับเราจะให้การ์ดทุกคนคนละ
สามใบใบ
สามใบนะ นี่ครับสามใบ สามใบนะครับ ก็เราจะทำการกินอีกฝ่ายให้หมดก่อนนะครับเราจะใช้ทั้งหมดรอบละหนึ่งใบในการเล่นนะครับอ่าเราโยนเลือกการ์ดไปก่อนคนละใบ
ตัวไหนดีตัวไหนดี
โยนลงมาในสนามเลย อ่าจะตั้งยังไงก็ได้ครับทีนี้เราก็จะเอาการ์ดอีกใบหนึ่งที่มีอยู่นะครับเอามาค่อยๆเขี่ยกันไปครับใครที่ทับอีกฝ่ายได้ ก็สามารถที่จะกินกินการ์ดไปนั้นไปได้เลยแต่ต้องทับในอีกฝ่ายในในขณะที่เป็น
เขียนไง
Monster Ball ด้วยนะครับต้องทับแบบที่เป็นเป็น Monster Ball อ่ะเหมือนจับเอ้ยเดี๋ยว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 สลับกันเฮ้ยมือ <laughs> เฮ้ยพวกเองเล่นเป็นไหมเนี่ยสลับทีละทีละเออทีละทีละ
อ๋อ
turn
มามาบอสขอก่อนแล้วกัน
อ่าเริ่มก่อน เริ่มเลย เฮ้ยออกอย่างนี้อย่างนี้แพ้เลยเนี่ย
กระเด้งกระเด้ง
อ่าผมให้ซ้อมก่อนนะอย่าให้ตกรางนะใครทำตกรางคือเสียการ์ดเลย
ทำไมทำไม
และเริ่ม
เอาก่อนเลย
เอ้ยต้องให้คว่ำอย่างนั้นนะเพื่อจับเพื่อจับ ถ้าอีกฝ่ายคว่ำหงายกินเออสวย อย่างนี้ครับกินเรียบร้อยครับจับได้แล้ว
กิน
ไม่ไปต้องลงใหม่
ใบก็ต้องลงใหม่ครับใบเหลือโอกาสครั้งเดียวแล้ว
ใครต่อบอสก่อน บอสก่อนเหรอ
ใบก่อนครับใบเริ่มก่อน
ไปไปอาไปอาไป
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาว้าว
เขี่ยไม่ขึ้นเขี่ยไม่ขึ้น ยากนะยากนะไอเอา
เฮ้ยเอาโอเคอยู่โอเคอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ
เอาวะเอาวะใครเป็นโปเกมอนบอลก่อนก็แทบจะชนะไปเลยครับโอ้โห
ไปไปเอาไปเอาไป
คนละเอาแล้วกลับมาเสมอกันอีกแล้วครับกลับมาเสมอกันอีกแล้ว
มามามา ตาบอสใช่ไหม
บอสเริ่มก่อน
เอ้ยบินได้อีกแล้ว
เฮ้ย
อย่างนี้ถือว่าดีนะ
เฮ้ย
ไป
อย่าอย่าให้อย่าให้มันขยับจากที่เดิมดิคือจะงัดได้อย่างเดียว เรียบร้อยครับอื
ไป
เอาแล้วใบสุดท้ายแล้วครับ ใบสุดท้ายของใบอีกแล้ว
เอามามามา
เอ้ย
เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> หมด
คน
รับประทาน และ winner คือบอ
ก็ไม่เท่าไหร่ล่ะ
ส เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วเมื่อกี้นะครับก็เป็นการเล่นขอการ์ดโปเกมอนแบบง่ายๆนะครับที่แบบเล่นแบบไม่รู้
เล่นกันบ้านๆ
สมัยก่อน
ไม่ต้องรู้กติกาอะไรครับงัดกินงัดกินคุณผู้ชมจะลองเพิ่มกติกาเป็นแบบว่าถ้าคว่ำอยู่ต้องหงายเท่านั้นถึงจะกินได้หรือว่าจะคว่ำคว่ำกินคว่ำก็ได้หรือจะให้รวบอย่างของผมง่ายๆหน่อยก็คือพอมันเป็นโปเกมอนบอลปุ๊บก็คือกินได้เลยก็ง่ายหน่อยนะครับซึ่งใครมีการ์ดก็ลองเล่น
เลย มาตลอดเลยนะอุ้ยวันนี้เราเท่าไหร่
นี่ไงนี่แหละ
ธุรกิจการบินต้องเข้าแล้วจริงๆจังหวะนี้
นั่ง
โปรโมทให้ตลอด
นั่งไปเที่ยวฟรี
อ่าแอร์เอเชียนะครับ
ไปเล่นการ์ดบนเครื่องอย่างเงี้ยเหรอบ้าแล้ว
ไปเล่นการ์ดเครื่องไปเล่นการ์ดอ่ะ เล่นการ์ดกลางน้ำกลางกลาง
กลางกลางทะเล
ทะเล
โอ้โห
กลางเขากลางน้ำตก
ถ้าไปขนาดนั้นก็เล่นน้ำเถอะไม่ต้องเอาไปเล่น <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีอะไรเล่นๆสนุกๆนะครับแล้วก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับว่าในสมัยก่อนพ่อกับแม่เราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่โตขึ้นเนี่ยเล่นอะไรกันมาบ้างนะครับส่วนรายการของเรานะครับแล้วก็แก๊งแก๊งโปรดักชั่นของเราเนี่ยจะมีอะไรให้คุณผู้ชมได้รับดู
กองแก๊งโปรดักชั่น
เออกองแก๊งโปรดักชั่นของเราเนี่ยมีอะไรจะให้คุณผู้ชมได้ดูอีกก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับจะพยายามลง
คลิปมาทุกวันคลิปมาทุกวันไหนนะ
เออ
จันทร์
จัน
พุธศุกร์เสาร์สี่วัน
เฮ้ยโหลงโคตรทีมีเวลาอัดหรือเปล่า
มี
แล้วคอนเทนต์ตันทำไงเนี่ย
ไม่ตันครับ
ไม่ตันมาเรื่อยๆถ้าตันก็เดี๋ยวบอกอีกที
เฮ้ย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ลงไปตามนั้นก่อนนะครับน้องๆเขามีไฟก็ บางคลิปก็อาจจะขาดไปสักคนหนึ่งหรือขาดไปคนใดคนหนึ่งไปแต่ก็พยายามจะลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันตลอดแล้วกันนะครับสำหรับ
ครบ อาจจะมีคนมาแจมด้วยนะ
อาจจะมีคนมาแจมด้วยที่สำคัญ
ใช่
อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีอะไรติดต่อพวกเราได้จากช่องทางล่างเลยนะครับเดี๋ยวทิ้ง
อ่าเดี๋ยวจะทิ้ง
ลิงก์เอาไว้ให้นะ
ถ้าเกิดมีสปอนอยากสปอนเซอร์เข้าเข้าได้นะเดี๋ยวผมจะ
ไม่ได้ขายเลย
ทำเป็นแบบเมลติดต่อให้
โอ้ ขายเอาเป็นว่าเดี๋ยวแปะหัวแล้วก็เดินโชว์ <laughs> เดินโชว์สปอนเซอร์ทั้งคลิปเลยแปะพันหัวไว้อย่างนี้เลยถ้าอะไรเข้าก็เข้าก็อุดหนุนสนับสนุนเด็กๆสองคนกันด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมผม GongGang Production นิวนิวสกิคุง
ผม BRIGHTKUNG BK
Boss Choensapa
คงต้องขอลาคุณผู้ชมในคลิปนี้ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นเกมอะไรและเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจอกันครับ